สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ วันนี้เรา อยู่ที่ลพบุรีครับ วิ่งเลาะเส้นคลองชลประทานครับมา หาหมายครับวันหยุดวันที่ห้าธันวาก็ ทีแรกว่าจะพักผ่อนแล้วล่ะ แต่ว่า มันอยากตกครับก็เลย ขี่มาลองหาหมายดู จะเป็นปลาเล็กๆเลยครับ ดูแล้ว จะลองหาเล่นหมายคลองชลประทานดูครับ ตรงไหนหมอก็จะจอดตก การเทสหมายไม่ได้ตัวด้วย จะได้ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สี่โมงครึ่งแล้วครับ เราเราเพิ่งจะได้ลงน้ำกัน มาแวะตกตรงสะพานคลองใหญ่ครับเห็นมีเด็กๆนั่งตกก็เลย มาขอลงด้วยครับน้ำค่อนข้างแรงแต่ว่า น่าจะพอมีตัวให้ลุ้นครับ เอาครับ ลงเบ็ดไปแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เย็นๆที่นี่นี่ก็นั่งร่มรื่นดีเหมือนกันนะหน้าของผมก็เริ่มแล้ว
อุ้ย
ระวังลื่น
ชันเหลือเกินทาง
ว้าว ดูตัว
เนี่ยนะพี่
มังน้อย มังน้อยมังน้อย แต้มแรกของวันนี้
หมานประมาณ
นะเก็บไว้ก่อนเรามีเวลาอีกชั่วโมงครึ่ง ก็ ลงไปสักสิบนาทีนะได้มาแต้มแล้วก็ กระมังน้อยๆให้น้องเจ้าถิ่นเขาไปแล้ว ผูกมิตรกันไว้ วันหลังจะได้มาอีก ตรงนี้เขาเรียกว่า สะพานคลองใหญ่ชลประทานนะครับโคกกระเทียม เย็นๆก็ร่มรื่นดีครับ น่านั่ง ตอนนี้สี่โมงกว่านี่ไม่ร้อนแล้วนั่งสบายเลยวิวข้างหลังก็สวยด้วยครับดูครับ ธรรมชาติดีมากเลย เอาครับลุ้นกันต่อครับ ตั้งคันก็ไม่ได้ด้วยหมาย
<laughs> หมายปรับเซียนไง
อยากบานเลย ดูตัว เอ้าเล็กเอาไปเหมือนเดิม ให้เจ้าทิน นี่มาได้เพื่อนแล้ว
<laughs>
รอบต่อไปขอมานอนบ้านเลย
นอนบ้านเลยเราจะไป
ต่อไป
ทางหน้าวิ่งลงมากเลย
จะลื่นหลายเที่ยวเนี่ย
เอามาสวยกำลังใช้สวย
โอ้
ไปเจ้าทิน
นี่น่าน่าเลี้ยงใส่ตู้วะเนี่ย
ไปเจ้าทิน
อ่าเจ้าถิ่นมาปลาให้แม่แกง ครับ เอามาถ่ายรูปกันไหม
เอาอันนี้จะวิดีโอเลย
เราลงไปครึ่งชั่วโมงได้มาสามตัวเจ้าถิ่นเขาบอกว่าเราได้เยอะมาก ครึ่งชั่วโมงสามตัวได้เยอะเลยไหม
น้องบอกเยอะมาก
เอางี้ เมนเดี๋ยว เอานี่ไป นี่เป็นอีเขียวซ่าเหยื่อพี่เอง แล้วก็จะได้เยอะมากแบบนี้ ขอบคุณครับ
ว่าจะเกิดข้าให้ตาย
น้องเขาบอกว่า ได้เยอะมากเลย
เยอะมาก
กินมันก็เรื่อยๆครับมัน
ไปวันนี้อาจจะเต็มจริงกลับบ้าน
คลองโยมทานมันก็น่าจะเป็นปลาเล็กอย่างนี้แหละครับ มาเรื่อยๆนั่งตกสนุกสนุกตอนเย็น เวลามีทริปใหญ่ๆเราค่อยไปหาปลาใหญ่กันที่เรามีเวลาน้อยฮะ ชั่วโมงสองชั่วโมงตอนเย็นมานั่งเล่นเอามิตรภาพด้วย
นี่มาเก็บไว้
อืมโบ๊ะไปเลยเจียวซ่า เดี๋ยวรู้เรื่อง ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ห้า
อ่าตัวเล็ก ไปฝากแม่เหมือนเดิม
ตัวใหญ่นี่มาตัวนี้
ได้เยอะไหม
นี้ใหญ่เนี่ย
นี่ใหญ่เลย วางมือนะเบ็ดโฟม
ปักนี่ไม่ต้องพูดถึงนะตัดหัวทิ้งอย่างเดียว
พาไปโรงพยาบาล
ใช่พาไปโรงพยาบาลต่อให้ปัก
แม่เขาด่าอีก โอเคไหมวันนี้ วันนี้ พื้นที่ที่ลงไปวัดป่านี่ค่อนข้างจะลาดมากเลยครับเมื่อกี้จะสะดุดล้มหลายเที่ยวแล้วครับ โอ้โห แล้วหมายร่มรื่นนะมีความสุขมากเลยมาตกตรงนี้สนุกด้วย บรรยากาศก็ดีมากครับ
หมุนไปเลยน้องหมุนเลย หมุนไปเลยหมุนไปเลยไม่เป็นไร
วันนี้อิ่มเอมเป็นวันที่ตกปลาและอิ่มเอมอีกวันหนึ่งนะ
แต่มันรูด
ไปดูกันต่อครับ
ปลาขึ้น
ไปนะครับเจ้าถิ่นเขาได้เปลี่ยนใส่เหยื่อเราลงไปแล้วครับอ่า อ่าเจ้าถิ่นทำงานแล้วเจ้าถิ่น ดูตัวสิ <laughs> สังกวาส เจ้าถิ่นโชว์แล้วหนึ่งแต้ม ทางของคุณจริงๆเลยเนี่ยปลาหนังเนี่ย
ปุกติกไม่เคย
เจ๊หุ้ยนี่ไม่ใช่สังกวาสนี่
อะไร
ลูกลูกปลาบึก
ลูกกระบึก
<laughs>
ลูกกระบึก
เพลินเหมือนกันนะหมายนี้นะ
เกินเลย
เห็นขนาดชั่วโมงเดียวนะยังโอเคเลยนะ รอบหน้ามี พี สองแน่นอนหมายนี้
ครับ
เต็มวัน
เต็มวันเลย
เขียนเวลาไหม
ยังยังครับ <laughs> เราไว้ก่อน
ระหว่างเขียนเวลากับรอวันเสาร์เราว่าไหนดีกว่า
เราวันเสาร์เดี๋ยวเวลาใช้หมด
<laughs> โอเคครับ
ยอกยักมือเด้
ระวังยักมือนะเนี่ย
ปวดนะตัวน้อยๆกัน
ไหนดูที่ได้ปลาฝากแม่เยอะเปล่าวันนี้
นี่ครับ
แม่ บอกแม่วันนี้ได้ปลาเยอะแล้ว มาคุ้มแล้วเนี่ย คงจะ ปิดทริปแล้วชั่วโมงกว่าเนาะวันนี้
ได้
โอเค ถือว่ามาเทสไหน รอบหน้ามีเต็มวันแน่นอนหมายนี้
เต็มวันครับรอบหน้า
รอบหน้าเต็มวันแน่นอน ผมควรแต่เวลาวันนี้ชั่วโมงกว่าก็ถือว่าเข้าดีนะ
เข้าดีเลย
อ่ะเหมือนเดิมเจ้าถิ่น
<coughs> มาตัวทีน
กลับบ้านไปฝากแม่แล้วก็ลากล้องไปเลยบ๊ายบาย